ไปต้องได้คลิป
เป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องไปต้องได้คลิปครับ
ไป
ไหนจะต้องมีคลิป
ใช่ จริงแล้วมันเก็บข้อมูลของผมมีตัวเก็บข้อมูลนี่หมื่นกิกนะคือมี3,000กิกหนึ่งเครื่อง2,000กิกหนึ่งเครื่องเต็มกันหมดละวิดีโอมันหนักไงบันทึกอะไรก็ต้องเอาออกนะมันงั้นหนักมือถือ เนี่ยถ่ายวิดีโอเนี่ย
แล้วเวลาโหลดคลิปเนี่ยใช้เวลานานไหมหรือว่ามี Wi-Fi อยู่ที่บ้าน
อ๋อผมมี Wi-Fi ที่ห้อง
เพราะว่าที่ต่างจังหวัดเนี่ยบางที่ไม่มี
มี Wi-Fi
ใช่นานกว่าจะโหลดคลิปได้
ใช่
ลำบาก
จะมี Wi-Fi อยู่ อันนี้ อะไรอ๋อน้ำมันเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนผ้าเบรกอะ
ครับถ้าเปลี่ยนหมดจาน
อ๋อ เปลี่ยนจาง
มีจานเสียแล้วครับ
อ๋อแต่เขายัง
ต่อไป ไม่ก็ใช้ได้หมายถึงว่าต่อไปมันจะกินผ้าเบรกเพราะว่าหน้ามันสากหน้ามันด้านใช่ไหม
อ๋อ อืม
ปกติมันจะเรียบครับจะเรียบ
อืมแต่เขาไม่ยังไม่เปลี่ยนเบรกยังไม่เปลี่ยนผ้าเบรก
เปลี่ยนก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
อ๋อแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนผ้าเบรกอะ
ดัง ถ้าเราไม่เปลี่ยนผ้าเบรกอย่างไรมันจะเข้าเนื้อทำให้ปั๊มเสียอยู่
เออเออ
แต่แค่นี้มันก็เสียหายหนักแล้วครับปล่อยไง
คือความรู้เนาะ
นี่ใช่มันต่างไง
ลึกลึกลึกอะเนาะเออ
นี่คือเนื้อเหล็กถูเหล็กครับ
เออเออ
ก็คือว่าถ้ามีเสีย
นี่ผ้าเบรกหมดเลยนะเนี่ย
หมดใช่เหล็กถูเหล็กครับเหล็กถูเหล็ก ว่าไงเบียร์
อืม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 
เป็นไงบ้างนะ
เป็นยังไงบ้างนะคืออะไร
ไอ้นะ ยาง
รถเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนยางใน
อืม
แต่มันงัดเข้าได้อยู่ใช่ไหมนะ
อาจ งัดเข้าได้ครับเพราะว่า ยางมันบางครับไอ้ที่ใส่มายางมันบางมันมียางใน แต่ต่อไป
อืม
ยางตัวเนี้ยมันจะมีปัญหาคือถอดยาก <laughs> เพราะว่ามันแข็ง
เออ
มันเป็นยางแบบลูกเหล็กครับ แข็งกว่าเยอะเลย
อืม
ยางกระต่อมันบาง แล้วมันเหยียบลวกมาด้วยนะเบียร์ ลวกเส้นมันปักอยู่นะแล้วถ้าใส่ไปรอบนึงเองก็คือรั่วไม่เป็นยังไง
เอาง่ายก็คือแล้วต่อไปต้องไปใช้เครื่องงัดออก
ใช่ถ้าเราเหยียบไม่ลงก็ต้องใช้เครื่องงัด